มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ปลายังเคย
จะฝากไปเรียนนู้นเนี่ย
เกินปลายัง คืองามแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องมาเลย ตัว ตัวงามแฮง เดี๋ยวเราจะลงไปหาปลาทางล่างนะคะ อืม
เราเนี่ยมองอะไรใหม่
เราจะไปหว่านแหอยู่ข้างล่างนะคะน้ำตื้นๆนะคะทางล่างนี้
เนี่ยไปเยอะเลย ว่าเจ๊ใหม่
นำมาชมผลงานเด้อค่ะว่า สิเป็นจังไดนะคะเราสิได้ปลาไปกินแลงบ่ค่ะบัดนี้
อย่างนี้ได้แบบดี
มารอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
สร้างมาแล้ว
เห็นเนาะ
จอบเอา ของสถานที่ดีๆมัน
พี่น้องรุ่นค่ะรุ่นรุ่น รุ่น ค่ะท่อง แล้วว่าเราเห็นปลาหมู่หนึ่งแล้วว่าลองวานเมืองสิทันบ่เพราะว่าน้ำจะไหลตลอดเด้พี่น้อง น้ำไหลเร็วอยู่นะคะ ติดกิ่งใหม่บ่ ไม่ยังไง อืม อืมอืม อะไรเยอะซ้ำนั่น บ่น่าเกลียด <laughs> มันติดกิ่งใหม่เนาะเลยหลอด โอ้
เกาะก็มี
พอได้ปิ้งผ่านทนแล้วพอได้ปิ้งลาบเลยเนาะ ว่าเรื่องปลาสดๆนี่ลาบก็แซ่บต้มก็แซ่บ ต้มแล้วลาว สดน้ำ
แกงสนุกซุมป้า
ปลาขะแยงแกงใส่หน่อไม้ส้ม ยายดำบ่ะ ปลาขะแยงนะพี่น้องต้องเอาอันนี้ออกเด้
ปรากฏหน่อย
เอาเงียงเพิ่นออกโอ้อันนี้ปลากด
โอ้
ตัวนึง แม่ โอ้ เจ็บ
อืม ส้มสิ โอ้สองบาท ถือว่าไข่เนาะ
ไปนะ
จอบค่ะจอบมึงปลาก่อน น้ำใสค่ะ เป็นลำน้ำโดมนะคะนี่
เก็บฟืนเผาถ่านนำหมู่ก็อึดฟืน
เบิ่งค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าฝนนะคะ ที่ผ่านมานะคะเนาะน้ำท่วม ค่ะได้พัดผ้าเอาเศษ ไม้ ต้นไม้ต้นตอกนะคะ มาทับถมอยู่แถวนี้ค่ะ กองนั้นนี่นานๆเลยพี่น้อง ทรายกับพัดมาเกยตื้นอยู่นี่นะคะ น้ำใสใส น้ำใสใสพี่น้อง ผ่านโทนเพิ่นไปจอบตึกปลาทางนั้นค่ะ ต้องจอบเบิ่งนะคะค่อยๆย่าง บ่ค่อยบ่ได้ค่ะเพิ่นก็ตื่นเฮาคือกันเด้อค่ะถ้าเพิ่นเห็น พี่น้อง บรรยากาศดีดีค่ะ อันนี้ตอนแรกบ่ายแก่ๆนะคะนี่ เย็นๆแล้วนะคะบรรยากาศช่วงเย็น ค่ะน้ำ อืมผ่านโทนเอาละค่ะ ผ่านโทนกำลัง ค่ะ ไปส้มค่ะพี่ส้มมันมาเนาะ ส้มคือค่ะพี่น้อง ส้มคือส้มคือ เห็นเป็นสีขาวๆไหมเหลื่อมมาบๆอยู่ไหม ว่าไงพานโทน โอ้ ค่ะได้ปลาหยังโอ้
ปลากระดัง
โอ้ my god
ดู
อืมปลากดปลาขะแยงโอ้พี่น้องพี่น้อง
ไปยังเกี่ย
คุณคุณน่ะมาส้มมาส้ม
นี่
ปลาหยังละแน่บ้านนี้
ปลาอินทรี
ปลาอินทรี โอ้ตอนสอนพี่น้องคุณน่ะ เอาเบิ่ง ฮะ
ปลาอินทรีตัว
พี่น้องกำลังวานได้สอง
ซีอีสาน
เทื่อนี่ค่ะเทื่อแรกสามสี่ตัว ยายดำมันสิปลดปลาซอยลูกเคยอุ้ยปลายังเดือนนี่
อินทรีมา
เอามันปลาอันอันนั้นบ่
ปลากระทง
อืม
หากล้วยแบบใดบัด
ปลากล้วย แบบหนึ่ง
มันไปตาคือบ่เอาลงทะลุม เอาลงทะลุมซะ
เอามาได้ละ
เอาได้บ่เลย
นั่น <laughs> ทำที่คือเนาะ เอาออกตัวนั้น
ปลาซอยปะนี่
อืม
โอ้ปลาซอยโดม เห็นแต่ปลาซอยเขื่อนปลาซอยโดมก็มีแต่นี้
ใช่ ให้ยายดำ เราเก็บซะก่อนค่ะ ไปสิถ่ายให้พี่น้องมึงก่อนตั้งสอนเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ว่างๆก็มาหาเลาะกินปลาโดมพี่น้อง
ปลาคือไงตัวก็น้อย
ปลาขะแยง
อืม
พุ่นน่ะ
ปลาก็มือ
อืม เบิ่งเบิ่ง เบิ่งปลาขะแยงหน่อย <laughs> เงียงเพิ่นจะมีเลยพี่น้อง จับบ่ดีก็สิบาดมือเด้อบัด อ้าว
คือ
โอ้พุ่นน่ะอยู่ฝั่งนั้นเนาะ อืม นี่ค่ะจ่อไปจะมาเห็นเป็นหมู่ปลามาเป็นหมู่ ว่านมาค่ะก็ได้หลายตัวค่ะ
ปรากฏเนาะ
มีปลากดพร้อมบ่
อืม
ปลากดก็มีค่ะ ตัวบ่ทันได้ใหญ่
ว่ากันพ่อหมูแม่ใหญ่มันคือสิดีนำอย่างนี้ อุ๊ย
แน่เอามือละบาด
อืมไปเลย
เลือดออกแล้วพี่น้อง
อืมเบิ่ง มันแหลมแบบใด
ระวังไอ้สิ่งมันนั่นเด็กนี่เป็นนี่
อืม
สั่นออกเลยดึงหัวออกเลยนะ
ปวดยากยากกัน ออกทางนั้นทางเก่า
สั่นออก
ปลากระทงวะติ นี่ ปลาหากล้วยอันเดียวกันอยู่ป่ะ
โอ้ดี
คนละแบบ ปลากระทง ปลากระทงพี่น้อง ทง
ว่าบ้านเจ้าเอิ้นปลาหยังบ้านข่อยเอิ้นปลากระทง
อืม อืม นี่เอิ่นปลากระทงเอิ่นคือกันบ่คะพี่น้อง อยู่น้ำลำน้ำโดมเนาะ ฮะ เบอร์อีก ปาดไม้ค่ะบัด จอบค่ะจอบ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  จอบพาทุนจอบแล้ว
ลงอยู่หลุมนี่
มาสามคนค่ะกับยาย กับคุณแม่ อ้าวหนึ่งสอง เออ เออมีหลุนบ่มาที่นี่ หลุนบ่หลุนบ่ ฮึฮึฮึ คุบคุบ ฮึฮึฮึ ฮึ น้ำก็ไหลพี่น้อง แหก็แล่นไปน้ำ มีลุ้นไหม หึ บ่ทันเลยบ่รอบนี้ อ๋อรอบนี้บ่ทันเลย นะ จอบพี่น้องจอบปลา ย่านเพิ่นได้ยินย่านปลาได้ยินค่ะจอบ เดินย่องย่อง หว่านแหบ่ออก ได้ปะ แท้ป่า อืม ติดคนใหม่บ่ติดกินใหม่
นี่สอนมันสิติดนี่
ผูนอนนำ
โอ้
<laughs>
ตีเข้าไปเว้ย
เอ้ามัดดีบ่
พุทธซอย
เดี๋ยวเขาได้ละ
นี่ลุงนี่ ก็
อืม
ก็
ให้หมานมันเนาะ ได้ละ บ่ทันเลย หอยกาบค่ะหอยกาบ เอาเป็นหนึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บคือกันได้อค่ะ หอยกาบ ปีนี้บ่ค่อยหลายค่ะปีนี้ บ่ค่อยหลายเลย ไปน้ำหนามเบิดบ่พี่น้อง น้ำท่วม
ถือบางสิห่าว ห่าวก็อย่างโมมานของเขา
ดึงเลยหาไปเลยครับไปเลยล้างอ่ะ
บ่เห็นมองสารก่อนมัน
ยังฝ่าดึงให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงปลาปลาโอ้ย เห็นปลาขาวๆนะคะ
มันอยู่ซ้าย
ตัวขาวๆนี่ตัวนี้ค่ะเห็นปะ
ยังฝ่า ดึงไป
บ่เห็นมองสารที่
อืม
เดี๋ยวยังฝ่าดึงให้ รออยู่เดี๋ยว
ขาดไงยัง
เออ ดึงไป
ดูดไปเลยสิ
อืม
ดูได้
อืมเป็นนะคะขาวๆค่ะ
ปีนขึ้นมาเลย
<laughs>
ได้เลย
โอ้ได้บ่ตัวไหนอ้าว
โอเค
โอ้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 
ไปเหรอ
โอ้ย
นี่จะมาเข
หลากเลยเนาะงานนี้เนาะ
มาเขสิ
<laughs> เอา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 
แม่ตัวน่ะ อืมเขเนาะ
เดี๋ยวไปแขเอามาส่งมั้งไปแข เอามาเอามาดูสิ ปลาแค่นะคะปลาแค่ ปลาแค่ในภาษาไทยปลาจระเข้อยู่บ่หรือปลาแขเลย
เขนี่
ฮะ จระเข้หิน เบิ่งมาส่งเบิ่ง เอาสองตัวเลยบ่
เอามันอยู่บ่โทษ
เอามาให้หนูเบิ่งหน่อย
เอาไปต้มดิต้มกินดิ
ไว้กินได้เหมือนกันนั่นแหละ
น้ำมันตีล่ะ
เป็นปลาสวยงามเนาะ
ทั้งสี่สั้นออก
เอาบ้านลงผืนเอาบ้านลงผืน
ทั่วแนวเฝ้าเลย
สั้น
เอาเหลือตัวหนึงเห็นไหมเอาบ้านลงหันมันมาให้หนูเบิ่งหน่อย ปลาจระเข้
น่าก็โอเคได้ไรตัว
พี่น้อง
จะบึงนี่นี่
ตะเปาะตะเปะพี่น้องเอ้ย ขนาดเพิ่นน่าสิใหญ่ใส่แม่นเนาะสูงสุด ใหญ่กว่านี้อยู่บ่ บ่ฮู้ว่าใหญ่กว่านี้หลายบ่ค่ะแต่ว่ามายามใดก็เห็นแต่ซ้ำนี่ล่ะขนาดเพิ่น จระเข้เพิ่นว่า
ซ็อกเกอร์อีสาน
ฮะ ซ็อกเกอร์อีสาน
ซ็อกเกอร์
โอ้ยว่าไปอีกแล้วจักแม่นบ่แม่น ไกลๆปลาซ็อกเกอร์อีหลีล่ะค่ะ ขายอยู่ โอ้ยลูกมันคือคักคือแหน่แต่ปล่อยลงน้ำ นะพี่น้อง ตัวน้อยๆหลายๆ มึงสิเอาล่างอันนี้ให้
แค่นี้แล้ว
น้อยๆหลายๆพี่น้อง เบิ่งเด้อ อื่นคือกันบ่พี่น้องมีไผอื่นว่าซื้อหยังแหน่นี่ เหม็นมาบ่อยฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้
ปลาแข
มีไหม
พี่น้อง
ตัวนี้
สิเอาตัวหน่อยไปลงน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
กันน้อย
เอาลูกไปลงน้ำก่อน ค่ะ โอ้ยล้างมือ ว่ากลับค่ะเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ก็เราขึ้นจากดินค่ะนี่ <laughs> โอ้โอ้ออกซะนะ ได้ทั้งไม้ทั้งปลาทั้งแหบัดนะ
เนี่ยของเห็นแค่นี้
ได้ไม้มาเป็นลำเลยพี่น้อง <laughs> จำเป็นเดี๋ยวขึ้นมานำกันแล้วป่ะ เออ เออมันอยู่ค่ะมันอยู่ พอได้กินค่ะพอได้กินแบบนี้ พออยู่พอกิน ซ้ำสิกินนี่เนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำสิขายก็หายยากอยู่หั่นล่ะ
พอได้กินข้าวแรง
พอได้กินข้าวแรงจ้าคุณว่า อืมตัวใหญ่อยู่ค่ะ อุ้ยคุณน่ะคุณพี่น้องเป็นขาวๆอยู่ สางสาง
กินเนี่ยเขา
สางแห ปลาพ่น ยามเห็นปลาแลนนี่ต้องวานไปทางหน้าปลาหรือวานให้ผู้ดีก็ปลาแลนอยู่ น้ำไหลนี่ไหม
นั่นนะ
ราดหน้า สมมติว่ากำลังแลนไปพี่น้องว่านราดหน้าเลยเพิ่นว่า พอแต่ถ้าว่าตรงๆบ่ได้ค่ะเพื่อแหจะลงไปปลาก็ไปน้ำน้ำแล้ว ต้องวานเพื่อทางหน้าไว้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดู โอ้ ปลายังคือ
จะฝากไปเรียนนี้มันเนี่ย
เพื่อนปลายังไง ตัวงามแต่เดี๋ยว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 พี่น้องมึงเลย คือตัว
จะฝากไปโยกอ่ะ
ตัวงามเพียงพี่น้อง
ปลาหัวดุนเลย
หืปลาหัวหลุน มาเขินปลาหัวหลุน โอ้ตัวงามเนาะ ตัวกำลังงามเลยไหม เอาสอนเอาสอน
ปลาสร้อยปลาสร้อย
บาทเดียวปลาสอยบ่ เนี่ยเขาว่าปลาหัวหลุน
ปลาหัวดุนละปลาสร้อย
โอ้หัวมันหลุน แต่ว่าซื้อปลาสอย ปลาสวยงามเนาะตัวกำลังงามเลย
เรื่อง
อืม อืม
ผมไปไล่หมอต้อมาใหม่ อันไหนเงียงออกได้ป่ะ
อืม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 
อันนี้แล้ว
บางทีโยนอัน ลงวางโทรศัพท์ถิ่มซะเนาะ <laughs> จับปลาและน้ำกลนปลาพี่น้อง ตัวงามอยู่เด้อค่ะนี่ ตัวงามงามลาบได้อพี่น้องลาบเด้อมันเด้อ อืม พี่น้องเด้อพะยากเด้อ
อ่าพี่น้องครับ
อ่า
ตอนนี้ก็ได้กลับบ้านกันค่ำพอดี
ขึ้นรถ
ประมาณสี่โมง กว่าๆก็พอได้ลาบครับมื้อนี้ พอได้ลาบพอได้ลาบเขากินข้าวแลง กินข้าวแลงกับลาบปลาโดมน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อ
<laughs>
สวัสดีครับ
ครับ ครับผม